แปดร้อยห้าสิบเอ็ด แพทย์ร้องรัฐบาล ปิดสภาวะกัญชาเสรีในสภาวะสุญญากาศทันที ใจความระบุว่าแถลงการแพทย์ประจำบ้าน แพทย์ประจำบ้านต่อยอด อาจารย์แพทย์และศิษย์เก่าแพทย์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล เนื่องจากประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาได้กำหนดให้พืชกัญชาไม่เป็นยาเสพติด แต่ไม่มีนโยบายควบคุมการใช้กัญชาอย่างครอบคลุมและปลอดภัย จึงทำให้มีการใช้กัญชาอย่างเสรีในเชิงนันทนาการอย่างแพร่หลาย นำไปสู่การเข้าถึงการใช้กัญชาของเด็กและเยาวชน ซึ่งผิดจากเหตุผลของการออกนโยบายกัญชาเสรี ที่รัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องเคยกล่าวอ้าง ว่าต้องการให้ประชาชนได้เข้าถึงกัญชาทางการแพทย์มากขึ้น นอกจากนี้นะคะ การใช้กัญชาอย่างเสรีโดยปราศจากข้อบ่งชี้ทางการแพทย์นั้น มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมากมายว่า ส่งผลกระทบต่อร่างกาย และการเจริญเติบโตของสมองในเด็กและวัยรุ่นอย่างมาก สถานการณ์ในปัจจุบันนี้จึงนับว่าเป็นภัยคุกคามต่อระบบสาธารณสุข และสุขภาพของประชาชน ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนานอย่างแท้จริง แพทย์ประจำบ้าน แพทย์ประจำบ้านต่อยอด อาจารย์แพทย์และศิษย์เก่าแพทย์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ตามรายชื่อแนบ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด รายชื่อ ในฐานะบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทย เล็งเห็นถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปิดใช้เสรีกัญชา โดยไม่มีการกำกับควบคุมอย่างเหมาะสมในขณะนี้ จึงขอแสดงจุดยืน สนับสนุนจดหมายเปิดผนึกฉบับที่สอง ของเครือข่ายนักวิชาการ และภาคประชาชนต้านภัยยาเสพติด ที่ขอให้ออกมาตรการ ปิดสภาวะกัญชาเสรีในสภาวะสุญญากาศทันที และจัดให้มีกระบวนการรับฟังผู้เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน เพื่อร่วมกันออกแบบนโยบายกัญชาแห่งประเทศไทยและแคมเปญชะลอกัญชาเสรี ขอออกกฎหมายคุ้มครองไม่ให้เด็กใช้กัญชาออกมาก่อน บนช่องทางเว็บไซต์ change dot org ของภาคประชาชน ซึ่งมีผู้ร่วมลงชื่อมาแล้วกว่า หกพัน คน เพื่อให้รัฐบาลนะคะ และผู้เกี่ยวข้องหยุดภัยคุกคามทางสุขภาพในครั้งนี้โดยเร็วที่สุด รวมถึงปรับแก้ให้ใช้กัญชาได้อย่างมีประโยชน์อย่างสูงสุดทางการแพทย์ โดยการควบคุมและป้องกันผลกระทบต่อประชาชนให้เกิดน้อยที่สุด ดังเช่นเหตุของการออกนโยบายแต่เดิมที่เคยกล่าวอ้างไว้